หลากหลายเรื่องราว เจาะลึกทุกประเด็นที่น่าสนใจ ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ บันทึกสถานการณ์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ และเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
แปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีกลับมาช่วงที่สองของรายการบันทึกสถานการณ์นะครับ ช่วงนี้เราจะไปติดตามประเด็นเรื่องของไทยกับการเป็นประธาน BIMSTEC ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่ง BIMSTEC เนี่ยนะครับเป็นความริเริ่มแห่งอ่าวเบงกอลสำหรับความร่วมมือหลากหลายสาขาทางวิชาการและก็เศรษฐกิจเป็นการรวมตัวกันเจ็ดประเทศเลยทีเดียว มีทั้งไทยเมียนมาศรีลังกาบังกลาเทศอินเดียภูฏานและก็เนปาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการที่ไทยเป็นประธาน BIMSTEC จะมีบทบาทอย่างไรนั้น เช้าวันนี้เราไปร่วมพูดคุยกับคุณรชาอารีพรรคนะครับ เป็นผู้อำนวยการกองส่งเสริมเศรษฐสัมพันธ์และความร่วมมือกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้อำนวยการครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ ผมรชาครับ
ค่ะ ขออนุญาตเรียนสอบถามอย่างนี้ก่อนนะคะ อยากให้ท่านขยายความกรอบความร่วมมือ BIMSTEC สักนิดหนึ่งเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนที่ติดตามฟังรายการอยู่เนี่ยได้เข้าใจกับบทบาทของกรอบความร่วมมือ BIMSTEC ในครั้งนี้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมจะเรียนนิดนึงก่อนนะครับว่า BIMSTEC นี่คืออะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
BIMSTEC เนี่ยถ้าเป็นแปลไทยไปก่อน ภาษาไทยไปก่อนนี่ก็คือความริเริ่มแห่งอ่าวเบงกอลสำหรับความร่วมมือหลากหลายทางสาขาและวิชาการและเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
ซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า
ครับ
BIMSTEC
ค่ะ
นะครับ ซึ่งตอนนี้เราไทยเนี่ยได้เป็นประธาน BIMSTEC BIMSTEC เนี่ยประกอบด้วยประเทศสมาชิกเนี่ยจำนวนเจ็ดประเทศ
ค่ะ
ประกอบด้วยไทย บังกลาเทศ อินเดีย เมียนมา เนปาล ภูฏาน
ค่ะ
และก็ศรีลังกา
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืมครับ
ซึ่งประเทศเหล่านี้อยู่ในภูมิภาคเอเชียใต้
อืม
BIMSTEC ครับ เป็น เป็นกรอบความร่วมมือที่ได้ก่อตั้งขึ้นโดยการริเริ่มของไทยเอง ซึ่งเราน่าจะภาคภูมิใจนะครับ
ค่ะ
อืมครับ
เมื่อปี สองห้าสี่ศูนย์ ก็คือยี่สิบห้า
ค่ะ
ปีมาแล้ว ปีนี้ก็ครบรอบ
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปีพอดี เราก็ได้กลับมาเป็นประธานอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งผมจะบอกความสำคัญของ BIMSTEC ให้ฟังนะครับ ซึ่ง BIMSTEC นี่ก็เป็นงานของกระทรวงการต่างประเทศ
ค่ะ
ซึ่งปีนี้เรามีงานใหญ่
ค่ะ
สองงานสำหรับกระทรวงต่างประเทศ ซึ่งเป็นกระทรวงเล็ก แต่ทำ
ค่ะ
เรื่องที่ใหญ่นะครับ ก็คือ เอเปก ซึ่งเราก็เป็นประธาน เอเปก ด้วยนะครับ เป็นข่าวดีที่เราเป็นจะทำงานใหญ่อันนี้ และเราก็ยังเป็นประธาน BIMSTEC
ค่ะ
BIMSTEC นี่มีความสำคัญอย่างไรนะครับ
ครับ
BIMSTEC เนี่ยนะครับ มันเป็นกรอบความร่วมมือทางวิชาการและทางเศรษฐกิจที่เชื่อมระหว่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือภูมิภาคของเรานะครับ ของไทยกับเอเชียใต้ ซึ่งประกอบด้วยภูมิภาคเอเชียใต้ก็เช่นอินเดีย ซึ่งเป็นประเทศสำคัญ นะครับ และก็บังกลาเทศเป็นต้น
ครับ
ซึ่งภูมิภาคนี้มีประชากรเนี่ยถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้านคนนะครับก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก และก็เป็นประชากรซึ่งอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาว
อืม ค่ะ
มีมูลค่าที่ผลิตด้านเศรษฐกิจเนี่ย จี ดี พี เนี่ยประมาณ สามร้อย ล้านล้านดอลลาร์ มีกำลังการผลิตเยอะ แต่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือความใกล้ชิดระหว่างเรากับภูมิภาคเอเชียใต้ ก็คือทางศาสนาวัฒนธรรมนะครับ อินเดีย เนปาล อ่า ศรีลังกา นี่ครับ เรามีความใกล้ชิดกันทางวัฒนธรรมและศาสนามากนะครับ และประเทศเหล่านี้ที่อยากจะพูดก็คือเขามีทัศนคติที่ดีกับไทย และนิยมมาท่องเที่ยวของไทย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยกรอบความร่วมมืออันนี้เป็นกรอบความร่วมมือซึ่งมีความ อ่า ไม่มีความขัดแย้ง มีความอบอุ่น และมีความไว้ ไว้ ไว้เนื้อเชื่อใจและความรู้สึกที่ดีต่อกัน
ครับ
นะครับ ในฐานะที่เราจะเป็นประธาน BIMSTEC นะครับ ท่าน ท่านนายกเนี่ยก็ได้ลงนามในกฎบัตร ทำให้นะครับกฎบัตรของ BIMSTEC ทำให้ BIMSTEC เนี่ยเป็นองค์การระหว่างประเทศในระดับรัฐบาล ซึ่งจะทำให้เป็นสถาบันต่อไป ดังนั้นเนี่ยในฐานะที่เราเป็นประธานของ BIMSTEC ในช่วงสองปีนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือปี ปีนี้และปีหน้า ไทยนะครับ โดยกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ซึ่งกรมเศรษฐกิจเนี่ยก็รับทั้งสองงานเลย คือทั้ง เอเปก และก็ BIMSTEC ก็จะแสดงวิสัยทัศน์ที่ฝ่ายไทยเนี่ยเป็นคนริเริ่มและเสนอ เรียกว่า Pro BIMSTEC
ค่ะ
พี อาร์โอ
อืม
BIMSTEC
ค่ะ
ครับ
คือ Pro BIMSTEC เนี่ยมันเป็นตัวย่อนะฮะ
ค่ะ
พี อาร์ โอ คือหลักของ Pro BIMSTEC เนี่ยก็คือว่านโยบายอันเนี้ยจะเน้นเรื่องการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจหลังจากโควิดนะครับ ปัญหาโควิด สิบเก้า แล้วก็จะรับมือมองไปข้างหน้าเพื่อจะรับมือกับปัญหาในอนาคตต่างๆ
ครับ
ค่ะ
โดยการเราเน้นดังนี้นะครับ Pro เนี่ย พี อาร์ โอ เนี่ย Pro แรกเนี่ย ตัว P แรกเนี่ย
ครับ อืม
เราเน้นเศรษฐกิจก็คือ prosperous
อืม ครับ
prosperous นี่ก็คือการ restart ทางเศรษฐกิจในกลุ่มประเทศสมาชิก เราจะมีนโยบายอันนี้
ค่ะ
และสร้างความโดยเฉพาะเราเน้นการ เพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยได้ซบเซามาในช่วงโควิดนะครับ เราก็จะร่วมมือกันเพื่อจะ
ครับ
restart ทางเศรษฐกิจ สร้างให้มีการ reconnect หรือว่าอำนวยความสะดวกทางธุรกิจให้เพิ่มให้กลับมาเหมือนเดิมอีกนะครับ และมีการเชื่อมโยงทางภูมิภาค นี่เราเรียกว่า อ่า prosperous คือทำให้มีความมั่งคั่งร่วมกัน
ค่ะ
คือผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งของที่เราน่าจะภูมิใจของไทย คือเราเนี่ยเป็นประเทศนำในสาขาการเชื่อมโยงนะครับ
ค่ะ
ใน ใน ในกลุ่ม BIMSTEC นะครับ
ครับ
เราได้รับมอบหมายให้เป็นประเทศนำในสาขาการเชื่อมโยง ซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า connectivity connectivity เนี่ยมันเป็นความคิดที่ล่าสุดที่สำคัญนะครับ คือการเชื่อมโยงเนี่ย เชื่อมโยงทางบก ทางทะเล ทางพลังงาน และก็ทางดิจิทัล การที่ประเทศต่างๆเนี่ยมีการเชื่อมโยงต่อกันในด้านต่างๆเนี่ยมันจะส่งเสริมการค้าการลงทุนนะครับและด้านประชาชน
ครับ
ค่ะ
เราก็มีโครงการต่างๆซึ่งที่เราน่าภูมิใจที่เราได้ทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้ผลักดัน เอกสารสำคัญอันหนึ่งซึ่งจะเป็นเอกสารแม่บทของ BIMSTEC ในเรื่องการเชื่อมโยงเนี่ยเราเรียกว่าเอกสารแม่บทด้านการเชื่อมโยงโครงสร้าง ด้าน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 การเชื่อมโยง นะครับซึ่งต่อไปเนี่ย เมื่อเมื่อได้มันได้ผ่านทางคณะรัฐมนตรีแล้วเนี่ยทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็จะผลักดันต่อ ไปก็จะทำให้เรามีการเชื่อมโยงต่างๆกับระหว่างไทยกับภูมิภาคเอเชียใต้ อันนี้มันจะเป็นการสำคัญเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่จะเป็นผลประโยชน์ต่อประชาชน นะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือ concept อันหนึ่งคือคือ P ที่เรียกว่า prosperous หรือความความมั่งคั่ง
ค่ะ
อืมครับ
อีกอันหนึ่งก็คืออีกตัว R อันหนึ่งเรียกว่า
ตัวอาร์ ครับ
ครับ R นี่เรียกว่า resilient
อื
resilient ก็คือการพลิกฟื้นสู่โอกาส
ม
คือล้ม แล้ว ล้มแล้วลุก และยืนได้อย่างสง่างามนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ล้มล้มแล้วทรุด ดังนั้นเนี่ยเราทราบว่าประเทศต่างๆที่เป็นสมาชิกของ
อืม
BIMSTEC เนี่ยก็ประสบปัญหาโควิด เราก็มีเราก็จะมาร่วมมือกันเพื่อสร้างความมั่นคงเช่นด้านอาหารและก็ด้านสาธารณสุข ซึ่งไทยเนี่ยมีความสามารถอยู่แล้วในเรื่องสาธารณสุขเพราะเราสามารถจัดการปัญหาโควิดได้และประเทศต่างๆในเอเชียใต้เนี่ยเขาชื่นชมเรามีภาพที่ดีต่อเราตั้งนานแล้วในเรื่องของด้านสาธารณสุขในเรื่องของการแพทย์ของไทย
ค่ะ
ครับ
เราก็เลยจะพยายามจะผลักดันเรื่องนี้และอย่างหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้ก็คือ ที่เรียกว่า บี ซี จี
อืม
ถ้าพี่น้องคงจะได้ยินบ่อย
ครับใช่ครับ
คือคำนี้ก็คือว่าเป็น
ค่ะ
ระบบเศรษฐกิจชีวภาพหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติของไทยซึ่งเราเนี่ยจะนำวาระแห่งชาติของเราเนี่ยนำไปสู่ ในกรอบของประเทศ BIMSTEC ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมดเนี่ยเจ็ดประเทศ
ครับ
เราก็จะเป็นผู้นำในเรื่องนี้ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้กล่าว เรื่อง บี ซี จี นะครับ ซึ่งเป็นวาระของชาติไทยเนี่ยได้ในกล่าวในที่ประชุม ผู้นำ BIMSTEC เมื่อเดือน เมื่อปลายเดือนมีนาท่านได้กล่าวแล้วนะครับก็ได้รับความชื่นชมนะครับออกจากของเรา
ค่ะ
สุดท้าย โปรตัวสุดท้ายคือ O คือ Open Open เนี่ยก็คือการ เปิดให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือสมัยนี้เราจะต้องเน้นเรื่องประชาชน
ค่ะ
ครับ
เราจะให้ประชาชนเนี่ยมีการติดต่อกันมากขึ้นนะครับ ก็เลยการ Open เนี่ยเช่นการเดินทางความ คล้ายคลึงทางวัฒนธรรมศาสนาของเราเนี่ยเราก็จะมีการมีมีการความความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นในระดับประชาชน นะครับซึ่ง สิ่งนี้นะครับผมก็จะขอเรียนว่า BIMSTEC เนี่ย พี่น้องประชาชนเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้จักมากเท่าเท่าเท่าไหร่นะครับเราทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยภายใต้กรมเศรษฐกิจเนี่ยก็จะจัดนิทรรศการก็ถือโอกาสนี้ครับประชาสัมพันธ์นิทรรศการ
ครับผม
นิทรรศการเกี่ยวกับ BIMSTEC นะครับแต่เราจะจัดที่ไอคอนสยาม นะครับ
ครับ
ในวันที่สิบสาม มีนาคม มิอ่ามิมิอ่ามิถุนา
ค่ะ
มิถุนายนขอโทษครับขอประทานโทษ
ค่ะ
ครับ
มิถุนายนคือเดือนหน้า
ค่ะ
นะครับจะมีนิทรรศการที่ไอคอนสยามซึ่งนิทรรศการ
อืมครับผม
นี้นี่ก็จะเป็นการฉลอง การครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของ BIMSTEC นำ BIMSTEC กลับมาอยู่ประเทศไทยซึ่งเราเป็นเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ขอเรียนเชิญ
ค่ะ
นะครับพี่น้องที่มีเวลาหรือมานิทรรศการได้นิทรรศการนี้จะจัดเจ็ดวันนะครับ
ครับ
ตั้งแต่วันวันที่สิบสาม มิถุนายนเป็นต้นไปแล้วเราก็จะมีการแจกของชำร่วยที่ทำให้ระลึกถึงหรือให้เป็นที่รู้จักแก่แก่ BIMSTEC นะครับแก่ผู้ที่เข้าร่วมด้วยนะครับ
อืม ครับ
ก็ถือว่าเป็นเทศกาลที่ผมว่าน่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนหรือนักเรียนนักศึกษา เราก็มุ่งเน้นที่อยากจะให้มานะครับเพราะจะได้รู้จัก BIMSTEC ผมตามความเข้าใจของผมเนี่ยทุกคนรู้จักอาเซียนแล้ว
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้อาเซียนเนี่ยทุกคนรู้จัก แต่ BIMSTEC เนี่ย ไม่ได้รู้จักเท่าไหร่
ครับใช่ครับ
ก็เป็นหน้าที่ของกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จัก BIMSTEC มากขึ้นและเราเป็นสิ่งที่เราภูมิใจนะครับเป็นประธาน
ครับ ครับ
นะครับ
ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้นะครับ
อ่าวัน
ที่
วันที่สิบสามฮะสิบสาม
อ้อสิบสาม นะสิบสาม มิถุนายนนี้นะฮะ ที่ไอคอนสยามนะครับ
ใช่ครับที่ไอคอนสยามครับใช่ครับ
จัดเจ็ดวันสิบสาม ถึง ยี่สิบ เลยนะฮะ เจ็ดวันติดต่อกันเลย
สิบสามถึงสิบสิบเก้าครับ
อ๋อ ถึง สิบเก้า นะครับ
สิบสามถึงสิบเก้าครับ
ครับ
ก็อยากจะจะเชิญเชิญชวนมาก็จะจะมีทางคณะทูตเกี่ยวกับประเทศของประเทศ BIMSTEC เนี่ยก็จะมาร่วมร่วมด้วยเขาก็จะยินดีนะครับที่เราเราจะจัดเราเป็นเจ้าภาพ
อืม ครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ทางให้ให้โอกาสกับผมเนี่ยมามากล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ความท้าทายของไทยเราในฐานะที่เราเป็นประธาน BIMSTEC อะคะในมุมมองของท่านผอมองยังไงบ้างคะ
ความท้าทายของเราเนี่ยก็คือว่ามันเป็นการฟื้นเราจะต้องผลักดันในกลุ่มบิมกลุ่มประเทศสมาชิกทั้งหมดเนี่ยนะครับ อ่ามันเป็นช่วงหลังโควิดแต่เท่าที่แต่จะเห็นได้ภาพว่าเราเนี่ยฟื้นฟื้นตัวเร็วที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะว่านโยบายสาธารณสุขเราเนี่ยเราสามารถจะควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดได้
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยประเทศอื่นเนี่ย เขาก็จะอยากจะเรียนรู้จากเราเกี่ยวกับเรื่องการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะทาง
อืม
เอส เอ็ม อี ตอนนี้
ค่ะ
สังเกตเลยครับว่านักท่องเที่ยวหรือว่าการค้าต่างๆเนี่ย มากลับมาเปิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งแต่ใน
ค่ะ
ครับ
บางประเทศซึ่งเป็นสมาชิก BIMSTEC เนี่ยก็ยังค่อยๆฟื้นตัวแต่ช้ากว่าเรา
ค่ะ
นะฮะ ก็มีก็ดังนั้นเนี่ยมันเราผมมองมองอย่างคล้ายๆมองโลกในแง่ที่ว่า เราเราจะสามารถเป็นผู้นำ BIMSTEC ได้ครับที่ดีครับที่ดี
ค่ะ ค่ะ
ครับผมวันนี้ท่านผู้อำนวยการได้นำเสนอเกี่ยวกับ BIMSTEC ผ่านทางรายการเชื่อว่าคุณผู้ฟังทั่วประเทศที่ฟังรายการอยู่จะได้คุ้นหูคุ้นชื่อนี้แล้วก็เกิดความสนใจสำหรับคนในพื้นที่กรุงเทพมหานครเชิญชวนไปร่วมงานนิทรรศการ สิบสาม มิถุนายนที่ไอคอนสยาม จัดจัดงานติดต่อกัน เจ็ด วันส่วนคนต่างจังหวัดที่ไม่มีโอกาสจะเข้ามานะครับท่านผู้อำนวยการมีช่องทางทางออนไลน์อะไรให้คนต่างจังหวัดได้เข้าไปดูเพิ่มเติมไหมครับ
ใช่ครับ ครับมีครับสำหรับคนพี่น้องที่อยู่ทางไม่อยู่ในภูมิภาคแล้วก็ไม่สักอาจจะไม่มีเวลาจะเข้ามาหรือไม่มีโอกาสเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
นี่เรายังมีอีกอันหนึ่งก็คือว่าเรามีเวทีพัฒนาข้อมูลเป็นดาศูนย์ดักข้อมูลเกี่ยวกับ BIMSTEC เราเรียกว่า BIMSTEC Knowledge Platform เป็นเว็บไซต์แล้วก็เป็นสื่อสังคมออนไลน์ของเรานะครับที่ว่าถ้าคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับประเทศต่างๆและเป็นข้อมูลที่น่าสนใจและที่อ่านง่ายของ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 บิมของบิมเกี่ยวกับประเทศ
อืมครับ ครับ อืม
BIMSTEC ซึ่งก็คือประเทศอินเดีย
ค่ะ
เนปาลเนี่ยครับในเอเชียเอเชียใต้นะครับดังนั้นเนี่ยเราเราสามารถจะ จะจะ ประชาชนที่ไม่สามารถมานิทรรศการได้เนี่ยก็จะเข้าเข้าดูเว็บไซต์อันนี้ได้ซึ่งเราจะเปิดตัวเว็บไซต์อันนี้นะครับในวันที่สิบสาม
ครับ อ๋อ
มิถุนายนเช่นกันดังนั้นเนี่ยเราทำสองอย่างเนี่ยคู่ขนานไปเราไม่ได้ละเลย
ครับ
หรือ พี่น้องที่อยู่ทางในภูมิภาคด้วยนะครับทั้งในกรุงเทพและก็ทางทางภูมิภาคด้วยทั้งคู่ครับ
ครับเอาละครับ
ครับไม่ได้ละเลยครับ
ครับผมวันนี้ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการมากครับที่
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ให้เกียรติกับทางรายการครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านรชา อารีพรรคนะครับผู้อำนวยการกองส่งเสริมเศรษฐสัมพันธ์แล้วก็ความร่วมมือกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะครับนี่คือบทบาทของไทยครับกับการเป็นประธาน BIMSTEC ในปี หกห้าหกหก นี้นะครับก็อย่าลืมครับเดือนหน้าอย่าพลาดเลยที่จะไปร่วมงานแล้วก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมในสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้นะฮะ
ค่ะ ก็มีความจำเป็นที่ต้องทำความรู้จักกันมากขึ้นเนาะนะคะกับไทยตอนนี้ในการขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยโอ้มีหลายงานเหลือเกินที่เกิดขึ้นอย่างเอเปกเองก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมคะอาเซียนเราก็ผ่านกันไปแล้ว
ครับ ใช่ครับ ครับ อืม
อันนี้ BIMSTEC ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะที่เราจะต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ
ครับ ครับผมว่ามันมันมันจะมีโอกาสนะถ้าเราได้ไปเรียนรู้แล้วก็รู้
อ่ะ ค่ะ ใช่ใช่
รู้ความต้องการของต่างประเทศว่าเขาต้องการอะไรโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจค้าขายก็ได้การบริการก็ได้พอมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศในกลุ่มต่างๆเหล่านี้เข้ามาเราจะรู้ความต้องการแล้วสามารถที่จะออกแบบเรื่องของสินค้าและบริการให้ตรงตามความต้องการสร้างเม็ดเงินเข้าสู่กระเป๋าตัวเองได้นะครับ
ใช่ อืม ค่ะ อืมนะคะก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง